สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับเอง Hajime Haruki ครับผม เราก็อยู่กับในเกมที่มีชื่อว่า Zenless zone zero นะครับผมนะซึ่งเป็นเกมของค่ายมิโฮโยะเป็นค่ายของเกมน้องใหม่นะครับผม ก็ผมก็ได้ทำการโหลดเกมนี้อัปเดตอะไรเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็พื้นที่ก็ประมาณโหลดประมาณ สิบเจ็ด กิกนะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่ก็ถ่ายในเครื่องมือถือเครื่องใหม่นะครับผม ก็หายไปอย่างยาวนานเลยนะครับ ซึ่งก็ผมรอเกมนี้มาก็ประมาณ สอง ปีเลยนะครับผม เป็นตัวเป็นเกมที่อยากเล่นมากๆนะครับ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะไม่มีโอกาสได้เล่น แต่สุดท้ายก็ได้เล่นสักทีนะครับผม เพราะว่าได้เครื่องใหม่มา โอเคครับ จะมาพูดเกี่ยวกับเกมนี้แล้วกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็คือเป็นเกมที่แบบการต่อสู้แบบรวดเร็วนะครับผม ซึ่งผมก็ได้ไปดูระบบต่างๆแล้วแหละ ก็รู้แหละว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผมก็เป็นไปได้ว่าเกมเปิดปุ๊บผมก็จะเล่นปั๊บเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมจะไลฟ์สดตอนเล่นเกมนี่นะครับผม เครื่องนี้คิดว่าน่าจะไหวนะ เดี๋ยวลองไลฟ์สดเกมชินดูก่อน ถ้าคิดว่าไหวมันก็น่าจะไหวแหละครับผมทำเอาไว้เพราะว่าอยากจะรู้ว่าเราอ่ะเป็นเกือบเป็นคนแรกอะที่ได้เล่นเกมเนี่ยของโลกนะ อ่ะ อ่าอันนี้ไม่นับคนที่เล่นแบบล่วงหน้านะ อันนี้แบบไปถึงว่าโหลดแบบอยากเข้าเป็นคนแรก ซึ่งพื้นที่นี่ผมจะปรับไปประมาณประมาณนี้นะครับผม เครื่องผมว่ามันเล่นได้แหละเจ็ดเป็นสาม แต่ว่าซึ่งเราจะปรับประมาณนี้ก็คือความละเอียด render ปานกลาง ละเอียดเงาปานกลาง คุณภาพเอฟเฟกต์ปานกลาง frame rate หกสิบ คุณภาพตัวละครสูงครับผม ผมชอบแบบเห็นฉากตัวละครอะไรเงี้ยมันน่ารักดี คุณภาพฉากต่ำอะไรพวกนี้ก็ประมาณนี้ความเข้มฟิลเตอร์สี การควบคุมก็เอาปรับตามนั้นแหละครับ เสียงนี่แน่นอน เสียงก็ธรรมดาครับผมนะ ส่วนภาษาแน่นอนว่าเสียงของเกมต้องเป็นภาษาญี่ปุ่นเท่านั้น ภาษาของเกมภาษาไทยนะครับผม ภาษานี้ต้องญี่ปุ่นเท่านั้นนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม เหตุผลที่ผมมาเล่นเกมนี้มีสองหลักๆนะ หนึ่งเลยก็คือชอบทีมทีมของมันนะเป็นทีมเกี่ยวกับโลกอนาคต เกี่ยวกับโอ้โหมัน มันต่างกับเกมชิน เกมฮุงไก เกม Star Rail ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับ แบบชอบนะ อะไรระบบอะไรต่างๆ เออ มันแบบเป็นแนวแบบญี่ปุ่นดีอะ ค่อนข้างที่จะชอบนะผมนะ แล้วก็อันดับที่สองก็คือ ผมมีตัวละครที่อวยครับ นั่นแหละครับ ผมมีตัวละครที่อวยอยู่นะครับ ชื่อว่ามิยาบิมั้ง อยู่ในชมรมรมนักดาบอ่ะ เป็นน้องหูเมียนักดาบเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ เป็นตัวละครที่ผมชอบ แล้วทำไมผมถึงชอบ เพราะว่ามันมีคลิปที่แบบผมตกไปนะครับ ก็เลยค่อนข้างที่จะชอบ แล้วผมก็ไปลองสุ่มด้วยนะครับผม เออใช่ แล้วก็ในเฟซผมเนี่ยผมได้พูดอธิบายเกี่ยวกับเกมเนื้อหานี้นะก็เป็นไปได้ในเกมนี้ผมก็อยากจะอยากจะศึกษาให้มันแบบชำนาญเลยจริงๆนะเพื่อแบบช่องนี้ก็จะเน้นเป็นเกมนี้เป็นหลักนะครับไหนๆก็ได้เครื่องใหม่ยังไงก็ไลฟ์สดก็รอกันได้นะครับผมนะตู้แรกนี่เห็นว่าจะเป็นน้องฉลามใช่ไหมล่ะผมก็จะรอสุ่มเหมือนกันนะครับผมเอาจริงๆก็อยากเล่นมากๆแบบใจมันรอไม่ไหวอะอืมอยากเล่นมากๆเลยนะครับผมอะโอเคที่มีความคิดเห็นอะไรหรือว่าแบบข้อแนะนำอะไรก็สามารถบอกผมได้นะครับผมยังไงผมก็ต้องกลับ ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม